สวัสดีกันด้วยนะคะ คลิปนี้ค่ะจะมาพูดกันถึงตำแหน่งดาวพุธ ดาวพฤหัส และดาวพระศุกร์ซึ่งจะยกมาทับลัคนาของท่าน ทางโหราศาสตร์เรียกว่าดวงเศรษฐีสี่โงลักษ์ค่ะ จะเกิดสิ่งดีอย่างไรขึ้นบ้างสำหรับชาวลัคนาราศีมิถุน ท่านใดผูกลัคนาแล้วเป็นชาวลัคนามิถุนรับฟังคลิปนี้ได้ค่ะ ท่านใดที่ยังไม่เคยผูกลัคนาหรือไม่ทราบเวลาเกิดท่านสามารถดูตามราศีได้นะคะและสำหรับคลิปนี้ค่ะไม่ฟังไม่ได้ไม่พูดถึงไม่ได้แล้วนะคะสำหรับชาวลัคนาราศีมิถุนจะเกิดสิ่งดีเกิดขึ้น เรียกว่าเปลี่ยนแปลงดวงชะตาชีวิตในทิศทางต่างๆ ดาวดวงแรกคือดาวพฤหัสนะคะซึ่งทับลัคนาของท่านได้ตำแหน่งปรประเกษตรและอุจจาวิราชเป็นองค์เกณฑ์ด้วยกมุตเกณฑ์ด้วยอุดมเกณฑ์ด้วยหลายเกณฑ์ด้วยกันทับลัคนาของท่าน เพราะนั้นต้องบอกว่าสำหรับดวงชะตาที่ได้ตำแหน่งนระองค์เกณฑ์อย่างชาวคนคู่แบบชาวราศีมิถุนนะคะก็ต้องเรียกว่าเป็นช่วงของการได้รับโชคใหญ่เข้ามาโชคใหญ่แบบดาวพฤหัสโชคใหญ่ที่เกี่ยวข้องกับเรื่องการงาน การเซ็นสัญญา คู่ค้า คู่หุ้นส่วน คู่ครองคนรักนะคะ ก็จะมีสิ่งดีเกิดขึ้นในทิศทางที่ได้รับความสำเร็จนั่นเองค่ะ และตามความหมายองค์เกณฑ์หมายถึงท่านไปสู่ตำแหน่งสูงสุดค่ะ เพราะฉะนั้นการได้ทำงานเกี่ยวข้องกับสิ่งที่เกี่ยวกับงานบริหารจึงมักเกิดขึ้น และทิศทางในรอบระยะเวลานี้ต้องบอกว่าชาวลัคนาราศีมิถุนมีเกณฑ์ลุ้นกับการเงินก้อนใหญ่ การเริ่มต้นโปรเจกต์บางสิ่งบางอย่าง ซึ่งจะได้มาและเกี่ยวข้องกับการงาน อาจจะเป็นการอิงร่วมการงานกับคนอื่นก็ได้ จับพลัดจับผลูไปทำธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับหลักทรัพย์หรืองานที่สามารถพลิกผันดวงชะตาของท่าน ตัวท่านเองรอบระยะเวลานี้เรียกว่าเป็นผู้รู้ เป็นกูรู หรือจะมีกูรูที่ให้คำแนะนำในทิศทางการงาน ทิศทางชีวิตที่เดินไปอย่างถูกต้อง ขยันผิดที่ สิบ ปีก็ไม่รวย เคยได้ยินคำนี้ไหมคะ เพราะฉะนั้นจังหวะนี้เรียกว่าเป็นจังหวะเศรษฐีของชาวลัคนาราศีมิถุนค่ะ สำหรับดาวพระศุกร์ค่ะ ซึ่งเป็นหนึ่งในสี่โงลักษณ์เป็นภาษาจีนนะคะ ต้องบอกแบบนี้ จะยกเข้าทับลัคนาของท่าน โชคลาภจะเกิดในทิศทางที่ดีสำหรับตัวท่าน โชคลาภแบบดาวพระศุกร์เกิดขึ้นนะคะ ในวันที่ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคม จนถึงวันที่ ยี่สิบสอง สิงหาคม แน่นอนว่าถึงจะเป็นช่วงเวลาที่ไม่ได้ยาวนานนัก แต่ดาวพระศุกร์ทับตัวแบบนี้สิ่งต่างๆได้มาแบบง่ายดายได้มาแบบคาดไม่ถึง มีเกณฑ์การลงทุนต่างๆ บางคนจุดนี้ถ้ามีบุตร บุตรของท่านจะฉลาดเฉลียวนะคะ และสามารถสอบแข่งขันได้ นำรายได้ก้อนใหญ่มา หรือว่าอาจจะนำชื่อเสียงมาสู่วงตระกูลของท่านได้เลยในจุดนี้นะคะ และสำหรับตำแหน่งดาวพระพุธจะถอยหลังกลับมา รอบระยะเวลานี้ดาวพุธถอยหลังกลับมาเรียกว่าโคจรวิกลคติ เพราะฉะนั้นก็อาจจะมีลักษณะตัวตนในเรื่องของความเครียดหรือการเร่งรีบกับการแก้ไขทำบางสิ่งบางอย่าง ดาวพระพุธจุดนี้นะคะจะยกเข้ามาในวันที่ สิบเก้า กรกฎาคม ไปจนถึงวันที่ สาม สิงหาคม อาจจะมีภาวะอารมณ์ในเรื่องของการทำสิ่งต่างๆช้าบ้างหน่วงบ้าง แต่ต้องบอกว่ารอบระยะเวลานี้ เนื่องจากดาวอาทิตย์มาอยู่ในเรือนการเงิน กุมร่วมดาวพระเกตได้ตำแหน่งมหาจักร ก็เชื่อมั่นได้เลยว่ารอบระยะเวลานี้ตัวท่านจะมีการวนอยู่กับเรื่องของการ connection การสื่อสารนะคะ งานในหน้า การพูดคุย การเจรจา การตกลงบางสิ่งบางอย่างที่เกี่ยวกับงานใหญ่จะได้รับการตอบรับเข้ามา หรือเป็นจังหวะดีนะคะ ที่บางท่านอาจจะมีการสร้างสินทรัพย์ใหญ่เข้ามานั่นเองค่ะ ดาวพระพุธเป็นดาวประจำตัว จุดนี้เมื่อถอยมาทับตัวเรียกว่าได้ตำแหน่งเกษตราธิบดี มีความมั่นคงทางด้านภาวะอารมณ์ มีความสามารถในการพูดในการเจรจา ถึงแม้บางครั้งอาจจะมีความเหนื่อยเข้ามาบ้าง เพราะดวงดาวโคจรถอยหลัง มีภาระหน้าที่ที่ต้องแบกรับเข้ามานะคะ และมีความสำเร็จเกิดขึ้นยิ่งใหญ่สำหรับชาวลัคนาราศีมิถุน ไม่ทำไม่ได้ เพราะเป็นจังหวะและโอกาสที่ดาวสามดวงนี้มากุมร่วมกัน และทำมุมในลักษณะทับตัวท่าน ก็เรียกว่าอยู่ในสิ่งที่จะเกิดความสำเร็จกับตัวท่าน และตัวท่านจะเป็นคนที่ได้สิ่งเหล่านี้เข้ามาอย่างง่ายดายค่ะ บางคนมีเกณฑ์ในการลงทุน ขยับขยายธุรกิจแฟรนไชส์ ดาวพุธนอกจากเป็นดาวประจำตัวท่านแล้ว ยังเป็นดาวเจ้าเรือนพันธุ ซึ่งหมายถึงหลักทรัพย์ท่านมีเกณฑ์ได้โชคลาภจากบ้าน จากรถยนต์ จากที่ดิน จากหลักทรัพย์ใหญ่ค่ะ บางคนอาจจะมีการไปพูดคุยเจรจาในเรื่องของการทำงานเกี่ยวข้องกับหลักทรัพย์ การซื้อขายบ้าน การซื้อขายรถ หรืออาจจะเป็นงานที่ตัวท่านเองไม่ค่อยจะถนัดนัก แต่ท่านจะมีกูรูมีผู้รู้นำพาไปให้เห็นช่องทางการเงิน ต้องบอกว่าไม่ง่ายเลยที่ดาวสามดวงนี้จะกุมร่วมกัน และในภพกดุมภะภพการเงินของท่าน มีดาวพระเกตมากระตุ้นในเรื่องของกิจกรรมการหารายได้ต่างๆนะคะ และจะทำให้เจ้าชะตาได้รับผลสำเร็จนั่นเอง จุดนี้เมื่อดาวพระพุธมีการโคจรเดินถอยหลัง ท่านอาจจะนำโปรเจกต์ต่างๆที่ท่านเคยคิดเคยวางแผนไว้ ท่านจะมีการทำสิ่งต่างๆอย่างรวดเร็ว ดาวพฤหัสโคจรเดินเสริฐเรียกว่าเดินเร็วในทางโหราศาสตร์ เรื่องของปัตตนิเรื่องของกัมมะคู่ค้าคู่หุ้นส่วนการงานเรียกว่าก้าวกระโดดไปในทิศทางที่ดีค่ะ ขอให้ท่านอดทนนะคะ ช่วงระยะเวลานี้ถึงแม้จะมีสิ่งต่างๆเข้ามาปะทะเหนื่อยบ้าง แต่เป็นความสำเร็จเป็นดวงสี่โงลักษณ์เป็นดวงเศรษฐีที่ดวงดาวจะมาพบเจอกันไม่ได้ง่ายเลย และเป็นจังหวะที่ดีที่ชาวลัคนาราศีเมถุน ท่านจะต้องรู้จักการพรีเซนต์ตัวเอง ดาวอาทิตย์เจ้าเรือนสหัชชะหมายถึงคำพูดการเจรจาการสื่อสาร วงสังคมนะคะ หรือแวดล้อมตัวท่าน บางคนจุดนี้อาจจะเกี่ยวข้องกับวงสังคมพี่น้องเครือญาติของท่านนะคะ มาสนับสนุนในเรื่องการเงิน ก่อเกิดให้การเงินเหล่านั้นได้มาแบบยิ่งใหญ่นั่นเองค่ะ แต่เมื่อดาวได้กำลังมหาจักรอย่างดาวพระอาทิตย์ก็ต้องบอกว่า ตัวท่านเองนั้นจะต้องมีความเหนื่อยเข้ามามหาจักรฟักตัวขึ้นเป็นใหญ่ กว่าจะได้ต้องบุกบั่นฟันโฉงเฉง เพราะฉะนั้นจะไม่ง่ายสำหรับการได้อะไรมา แต่สิ่งต่างๆเหล่านี้จะกระตุ้นวงสังคมของท่าน การ connection ของท่าน ให้ท่านยกระดับสังคมไปสู่สังคมที่เกิดรายได้ ที่มีเงินทองเข้ามาแบบที่ท่านคาดไม่ถึงเลยล่ะค่ะ รู้แบบนี้แล้วเร่งทำรีบทำนะคะ ส่วนสำหรับคนโสดต้องบอกว่าบางคนเป็นเกณฑ์ชะตาสำหรับบางคนเท่านั้น ท่านก็มีเกณฑ์ร่ำรวยได้นะคะสำหรับเรื่องของการมีคู่สนับสนุนแต่ต้องบอกว่าเป็นบุญใครบุญมันค่ะสำหรับใครที่ผูกลัคนาแล้วดาวคู่เดิมของท่านดีจังหวะนี้ ถ้าท่านยังโสดอยู่ มีเกณฑ์สละโสด มีเกณฑ์แต่งงานแล้วร่ำรวยได้เลยนะคะสำหรับชาวลัคนาราศีมิถุนค่ะ สำหรับวันนี้ลาไปก่อนแล้วนะคะ ขอให้โชคดีกันทุกท่านและคว้าโอกาสนี้เอาไว้ ขยันผิดที่ สิบ ปีก็ไม่รวย แต่ถ้าท่านรู้จักจังหวะและโอกาส สามารถเปลี่ยนแปลงพลิกผันดวงชะตาท่านได้เลยค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับคลิปนี้ด้วยนะคะ และท่านใดสนใจรับฟังการพยากรณ์ล่วงหน้าแบบรายเดือน ตอนนี้ทำล่วงหน้าไปแล้วถึง หก เดือนนะคะ ใครอยากอัปเดตดวงชะตาก็สามารถสมัครสมาชิก วี ไอ พี มาได้ ปักหมุดให้ด้านล่างนี้แล้วค่ะ ท่านใดสนใจที่จะเรียนโหราศาสตร์ไทยทักมาหาดิฉัน และสนใจที่จะเช็คดวงชะตาของท่านเช็คลัคนาพื้นฐานดวงเดิมของท่านว่ามีดาวดวงใดไปสถิตในภพเรือนใด และท่านจะได้ทำสิ่งใดในเรื่องของการปรับปรุงวิถีชีวิตให้เกิดความก้าวหน้า อาทิตย์คือพลังชีวิต จันทร์คือจิตใจและอารมณ์ และดวงดาวต่างๆนะคะ เมื่อผูกลัคนาแล้วจะบ่งบอกสิ่งที่เป็นตัวท่านเองบ่งบอกลักษณะนิสัย เพราะนั้นในทางโหราศาสตร์เรื่องของพฤติกรรมการแสดงออกของดวงดาว สามารถแก้ไขและปรับเปลี่ยนให้ดีขึ้นได้นั่นเองค่ะสำหรับภพเรือนต่างๆ คือเรื่องราวที่ท่านจะได้เจอได้เจอนะคะ เป็นกำลังใจให้ท่านและขอให้ชาวราศีมิถุน ชาวนรราศีนะคะ เกิดผลดีเกิดความสำเร็จในชีวิตของท่านหลังจากนี้ไปค่ะ สวัสดีค่ะ